พรีออเดอร์ หนังสือสะสมมหากาพย์ของความแฟนตาซีนะ เป็น Final Fantasy 7 Reverse นะคะ คือเรื่องในหนังสือเนี่ย จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดของ Final Fantasy 7 ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของโลกแล้วก็จนถึง วันสุดท้ายเลย ความรักเส้นทางหน้าที่การต่อสู้ ก็จะเป็นมหากาพย์แฟนตาซีเจาะลึกทุกแง่มุม มีบทวิเคราะห์รีวิวเกมเนื้อหา นะคะ แล้วก็มีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมที่มาจาก Final Fantasy 7 ด้วยนะคะ ทุกเรื่องราวทุกผู้คนแบบสมบูรณ์เลย เพราะเราเนี่ยต่างมีโชคชะตา เป็นขนาด A5 นะคะ สีสีทั้งเล่ม 1 ชุดเนี่ยมี 2 เล่ม 310 หน้าต่อเล่มค่ะ ก็จะมี 3 แบบให้เลือกพีนะคะ มีแบบเซต A เซต A เนี่ยจะเป็นหนังสือ Final Fantasy 7 Reverse You Make Your Own Story You Make Your Own Destiny นะ ก็จะเป็น 1 ชุด 2 เล่มนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์โลโก้นะคะ ขนาด 8 เซนติเมตร แล้วก็สุ่ม 2 แบบ มี Queen Blood Card ด้วย starter แบบ 1 ใบให้ค่ะ แล้วก็มี DLC e-book card ฉันเกิดในยุค Famicom เล่มที่ 1 ให้ค่ะ ราคา 2,999 บาทนะคะ แบบ B เนี่ยจะเป็น Special Set ค่ะ หนังสือ Final Fantasy 7 Reverse เนี่ยนะคะ มี 1 ชุด 2 เล่ม จะมี cover jacket ให้ แล้วก็มีโปสเตอร์ canvas นะคะ ที่เราเนี่ยสามารถเลือกแบบตัวละครที่เราชอบได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็จะมีสติกเกอร์ skin ATM card นะคะ ที่เราเนี่ยจะสามารถเปลี่ยน ATM ของเราอ่ะให้กลายเป็นลายชินระได้ แล้วก็จะมีสติกเกอร์โลโก้ขนาด 8 เซน สุ่มแบบ 4 แบบให้ค่ะ มี Queen Blood Card Starter แบบ 7 ใบ แล้วก็มี DLC e-book card ฉันเกิดในยุค Famicom เล่มที่ 1 ให้ และจะมีพร้อมกล่องใส่ทั้งชุดเนี่ยในราคา 3,333 บาทนั่นเอง แล้วก็แบบ C นะคะ จะเป็น Collector Set ค่ะ ใน Collector Set นะคะ ก็จะมีหนังสือ Final Fantasy 1 ชุดก็จะมี 2 เล่มนะคะ มี Cover Jacket Poster Canvas ที่เราสามารถเลือกตัวละครที่ชอบได้ มีสติกเกอร์ skin ATM card นะคะ เป็นที่แบบว่าติดบัตร ATM ให้กลายเป็นลายชินระได้ มีสติกเกอร์โลโก้ขนาด 8 เซน ครบชุด 7 แบบ มี Queen Blood Card ที่ในเกมที่เล่นน่ะ ที่เราเล่นน่ะ จะเป็น Queen Blood Card DX นะคะ ชุดบอร์ดเกม เป็น Queen Blood กระดานเลย ทำจากไวนิลแล้วก็ Queen Blood Card ครบเซต 145 ใบเลยค่ะ แล้วก็จะมีอะคริลิก standee ตัวละครตามแบบที่เราอ่ะอยากได้นะคะ ก็คือเลือกมา 1 ตัวนะคะ แล้วก็จะมี DLC e-book card ฉันเกิดในยุค Famicom เล่ม 1 และเล่ม 2 ให้ด้วยค่ะ แล้วก็พร้อมกล่องใส่ทั้งชุดในราคา 4,444 บาทนั่นเอง ราคาเนี่ยก็จะรวมค่าจัดส่งหมดแล้วนะคะ ส่วนใครที่เป็นสมาชิกรายเดือนช่อง YouTube Goulud World 3 เดือนขึ้นไปเนี่ย คนที่เคยซื้อหนังสือเล่มใดก็ได้เนี่ย เราจะดูจากข้อมูลช่องแชทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะลด 5% ทุกชุดเลย ระยะเวลาการพรีก็จะตั้งแต่ 26 มิถุนาจนถึง 30 สิงหาค่ะ แล้วก็จะเริ่มจัดส่งภายในวันที่ 7 กันยาตามหลังการอ่านเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเหมือนเดิมเลย หนังสือ Goulud คือมีการพิมพ์จำนวนจำกัด ส่วนขั้นตอนการพรีออเดอร์นะ เพื่อนเข้าไปดูได้นะคะที่เพจ Goulud World นะ